EP 2341 ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง รัฐมนตรีลาออก ประกาศราชกิจจานุเบกษา 20 มิถุนายน 2568 ด้วย ได้มีรัฐมนตรี ขอลาออกจากตำแหน่ง จำนวน 8 ราย คือ 1. นาย อนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ขอลาออกจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรี ของนายอนุทิน ชาญวีรกูลจึง สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 อนุ 2 ของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2. นางสาว สุภมาศ อิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาว สุภมาศ อิสระภักดี จึง สิ้นสุดลง ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 อนุ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 3. นายนภินทร ศรี สรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ขอลาออกจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนายนภินทร ศรีสรรพางค์จึง สิ้นสุดลง ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 อนุ 2 ของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 4. นายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ขอลาออกจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนายทรงศักดิ์ทองศรีจึงสิ้นสุดลง ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 อนุ 2 ของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 5. นางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ขอลาออกจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์จึง สิ้นสุดลง ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 อนุ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 6. นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ขอลาออกจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการจึง สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 อนุ 2 ของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 7. พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ขอลาออกจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบจึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 อนุ 2 ของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 8. นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล จึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 อนุ 2 ของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ประกาศณวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2568 แพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี กฎหมายที่เกี่ยวข้อง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 170 ความเป็นรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อ อนุ 1 ตาย อนุ 2 ลาออก อนุ 3 สภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจ มาตรา 170 อนุ 4 ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 อนุ 5 กระทำการอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา 186 หรือมาตรา 87 อนุ 6 มี พระบรมราชโองการให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี ตามมาตรา 171 มาตรา 170 วรรค 2 นอกจากเหตุที่ทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามวรรคหนึ่งแล้ว ความเป็นรัฐมนตรีของ นายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดเวลาตามมาตรา 158 วรรค 4 ด้วย มาตรา 170 วรรค 3 ให้นำความในมาตรา 82 มาใช้บังคับแก่การสิ้นสุด ของความเป็นรัฐมนตรีตาม อนุ 2 อนุ 4 หรืออนุ 5 หรือวรรค 2 โดยอนุโลม เพื่อประโยชน์แห่งการนี้ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ได้ด้วย